มุดห้วย ลุยสวนกับทีมงานเกษตรซุปเปอร์โก
อ่าน้องกุลทีมงานซุปเปอร์โกลุยค่ะวันนี้อยู่สวนไผ่ครับพี่
ละไมผมจิต บ้านซักประแดดเจ้า
ประทับใจสินค้าพอเริ่มต้นด้วยกันสวนสวนนี้เป็นสวนที่สอง
เจ้าสวนบนดอยมีน้ำ
วันนี้สวนสวนข้างบนนี่มีกี่ต้นพี่
แปดสิบปลายละ
นี่แปดสิบปลายนะคะเป็นจะได้พ่อคะลองเล่าหน่อยรถเพราะว่าข้างๆเนี่ยสวนข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแพลนหน่อยหนึ่ง สวนข้างๆนี่มาเหลือแล้วนะคะ บ่มีละ
แต่ก็ใจแล้วมันก็ดีอะเจ้า ใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเหนียวก้อนมันเหนียวดี มันกับป้อลนเนาะที่แรกว่าจะบ่เหลือแล้วเพราะมันไปสวนบนดอย ปกติมันก็จะบ่ข้างมันนะ ปกติก็คือบ่ได้ปะน้องกุลเนาะ พอดีมาปะกันก็เลยเออปีนี้ก็เลยเออ ปีแล้วก็บ่เหลือแล้วเจ้าเดี๋ยวก็แซ่แล้วปีแล้วแต่ปีนี้ติดอยู่
รู้สึกว่าช่วงนี้มาเฮ็บก็เข้าตัว
เจ้า
ล้มแต่ว่ามันซื้นแห้งมาก
แม่น
ยังยังเหนียวทนอยู่เนาะ
กันนั้นเนาะผ่านขอมันผ่านน่ะ
ต้นหนึ่งช่อหนึ่งประมาณดูกะด้วยสายตาประมาณสามสิบเมตรคิดว่าจะได้พวกนี้
โอ้สามเมตรบ่อยู่ก็หาห้าสิบเทได้นี่นี่
ห้าสิบเมตรหรอเออ
โอ้ มันนักลำนี่เด้อ
เจ้าตอนนี้แกทั้งบริษัททีมงานได้มาดูแลสวนฮื้อปัญหาก็คือตอนนี้ลูกมันออกดกดกเกิน
เจ้า
เขาต้องใจปุ๋ยพ่นทางใบช่วย
สิบห้าสามสิบสิบห้าผลไปละ
เจ้า
ที่แรกว่าจะก้าสิบวัน
พ่อ
น้องบอกว่าสองติดอ่าก็น่าจะเป็นสองติด
สองติด เจ้าเพราะว่าเดี๋ยวมันมันก็จะได้สารอาหารมากเกินไปเหมาะเนาะมันก็จะลวกรุ่นลวงไปเหมาะเนาะ
เจ้า เจ้า
อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะความสมบูรณ์ของลำไย ซึ่งคาดว่าปีนี้น่าจะแพง ปีอยากจะบอกหลายๆคนที่ยัง กล้าๆกลัวๆลงทุนดีกะบ่ลงทุนดีกะ
เออจะไปชะล่าใจนะเจ้ามัน ทุกขั้นตอนมันก็ต้องเสี่ยงหมดเนาะถ้าฝนมาข้างในเขาก็ต้องนั่น ถ้าฝนตกมันจะว่ายาจะอยู่เหมือนเดิมนะมันใจ ฝนตกก็ต้องเพิ่มเชื้อราขึ้นไปแหม เพิ่มยาทุกตัวจะเพิ่มไปแหม ก็ต้องมันมาเช็คมาดู นะอันนี้ช่วงก่อนก็บ่หันมีแมงช่วงนี้ก็แมงจะเริ่มมาแล้วเจ้า เนาะคิดว่าต้องเริ่มพ่นแมงละ แมงวีขาวแมงอย่างเงี้ย
เพี้ยเนาะ
เจ้าเพียเริ่มมาละมาแต่ฝน
อ่าช่วงนี้อาการมันปิด มาด้วยฝน
อาทิตย์ก่อนมาหันแต่มาวันนี้เออเริ่มหันมีละ
อันนี้ก็คือสวนปีละไมสวนที่สองค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทซุปเปอร์โกชุดสามเกลือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้าปีนี้เขาจะมาพอจนปีเพิ่นเก็บ แล้วก็ได้ยินว่าไปบอกท่านท่านผู้ใหญ่แหมญาติตึงนั้นเลย
เจ้า อืม บอกน้องปีมูน้องกันนี่กะ
เออ
ถ้าคนอื่นบอกไปก็บ่ค่อยเจียกันเนาะ ยังว่าเอานั่นเอานี่มา มันถูกจันจีกะแต่ยาถูกอะ มันประสิทธิภาพมันต่างกันเนาะ ของถูกกับของแพงนะ
เจ้า
ประสิทธิภาพมันต่างกัน ของถูกก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ มันบ่มีหยังสักอย่างอะ เสียเวลามันได้เสียแฮง
เสียการพ่นเพราะเราทุกการพ่นทุกคันเราจ้างอะมันเนาะ
เสียการพ่นใจ ใจ
อืมเสี่ยงค่าใช้จ่าย
เสียเวลาเสียการพ่นการใช้จ่ายแหม คือเอาดีก็กุมไปนานอยู่
ชุดสามชุดนี่จบเลยไม่ต้องไปร้านเกษตรแล้วเนาะ
เจ้า
อืม
แม่น
จบเลย
มันที่แล้วมันหลอดมาขนาดนี้
เจ้า
ส่วนมากต้องลมบะเหลียแล้ว
ส่วนข้างๆนี่หลังปีก็จะติดแล้วเหรอ
อืม
เออ เขาก็มาลักพกพออยู่เรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติเพราะปีนี้คาดว่าลำไยจะแพง
กันนั่นแหละขอให้มันหลอดกำเตอะเนี่ย
เนาะ เจ้า ทีมงานก็ขอบคุณจะนักขอบคุณจะหลายเนาะพี่เนาะ
เจ้า
มุดห้วย ลุยสวนกับทีมงานเกษตรซุปเปอร์โกลว์